เขามาฟังร้องฟังล่ำบ่แม่นมาแนะนำโตลูกหัวหน้า
โอ้ยหนอ
เดี๋ยวกับหัวหน้าน้อย อามพิรดลแล้วก็หาหน้าใหญ่โอนเพราะว่า คันเขาจะมาเบิ้งหัวหน้าปฐมเขาคือว่าไปเบิ้งอยุคบ้านผือขอนแก่นพ้น มันแห่งว่ามีหมอลำมาโดนเขามาเบิ้งหมอลำคักๆกันแล้วหน้าเล่นแน่ค่ะคุณ
ผมว่าสิประกาศงานอยู่เดียวหัน
ประกาศงาน
เออ
ในเขตขอนในเขตสารคามทั้งเบิดนี่ตี
สาระ ครับครับ
มึงติประกาศหาพอมึงติ สิได้เรียนย่ำไหนกูยังมาหูอยู่นี่มึงสิไปประกาศเฮ็ดหยัง
งานประทานหน้าดูดยังยังยังบ่ระบือยังยังอยู่เด้
จากงานกาศาสตร์งานกาหยังช่วงนี้หยุดไว้ก่อน
บ่
ประกาศให้พี่น้องใส่แมสมาให้เรียบร้อย
ที่
ไว้ละไล่สดก็จะต้องแยกไปเบิ่งแต่ทางคนหลายๆหลายแยกมาทั้งห่านพี่ อย่าไปอ้างคน
เออเนาะ คุณนาย
เออ
มาหยังก่อนนี่
คือเดี๋ยวนี้ดอกเอาซื้อๆซะเถอะ
ครับครับครับ
หูจักพี่บ่นี่
ฮะ
พี่เป็นเมียนายกอบตสง่าตัว อบตสง่านั่นเมียพี่ เล่ามาสั่งให้บอกว่าเออ พี่น้องเซินไปกินเหล้าอยู่หมู่สิบสองเด้อ บ้านออเลิศหอมหอมว่าสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณน้องมิกกี้เมืองหนองคายนะคะโอ้มาจากหนองคายขอบคุณค่ะไกลมาก เซินพี่น้องพอผู้ใหญ่บ้านวรวิทย์หรือว่าผู้ซอยหยอง
บ้านบ้านเวียงคุกหนองคายจะได้ไปเพราะอะไร
ไปกินข้าวกินน้ำซุ่มเวียงคุกหนองคายมาบ่ ต้องมาดีบ่มาบ่ได้เพราะว่ายุไกลเหลือเกินเพราะว่าเราก็สิบ่มีหมอลำอีกโดนช่วงนี้ ก็สิตั้งใจฟังร้องฟังลำก็จะบ่ได้สนใจสิร้องสิลำหลดเต้นยุบยุบยุบเต้นหาพอหาแม่มเนี่ยก็ดอกกระเดียวแถวบุ กูละเงิด สิฟังเลียงฟังลำเป็นเลียงเป็นเล่าก็บ่ได้ฟัง จักสิร้องสิลำย่ำไดเว้ย
เอาเจ้าว่ามักเต้นเลยเดียวเนี่ย
ห่วยขันกูมักเต้นกูก็นอนมึงกบในของอยู่เฮียนพุ่นแล้ว
น้องน้องเอิญน้องเอิญน้องเอิญ
ไปเอาเงินน้ำนองนุกเกอร์กูอีกก่อน
ว้าวลูกสาวพ่อนุกเกอร์สวัสดีครับ
ลูกสาวแถวร้อยเอ็ดตัวนี้
สวัสดีปีใหม่
ขอบคุณแบ่งร้อย
นุกเกอร์
โอ้ยแบ่งยี่สิบอีผีงำกระบอก
เอาเอาชุดมาหรือยัง เอามาเรียบร้อยแล้วเบิ้งชุดหมอลำก็ชุดนุกเกอร์มานี่เบิ้งหอดแจ้งเดี๋ยวเรามีชุดมา
ใจอยู่เออ เดี๋ยวนี้หมอลำไก่สิเรียนเราไป
สีล่ำแล้วครับถ่าแป๊บหนึ่ง
พี่น้องทั้งอุกอังน้ำโควิดทั้งอุกอังน้ำยานฝนตก
ฝนภาคใต้ตกได้เนี่ย
โควิดอุกอังได้แต่ว่าเลี้ยงฝนตกพวกเจ้าบ่ต้องอุกอัง
ไปหลัง
คอยไปแก้เคล็ดปลูกว่ายังไข่เอาหักซี่ฟ้าเบิดแล้ว มีแต่อีเกิงอย่างเดียวประเภทฝนไห้หานางบางสอดแจ้งไปเลยพี่น้อง
ปลูกตะไคร้นี่ฝนบ่ตก
เออ มามีตกเขาแก้เคล็ดตัว
บ่
สาวบริสุทธิ์ปลูกว่ายังไข่เอาหักซี่ฟ้าเนี่ยบ่มีตก
โอ้ เดี๋ยวผู้ใดมา
ดูนั่งดูหำเนนลอยเด่นละอยู่บนศาลา
ไอ้
หำพระละมันใหญ่หนักหนาโอหำหลวงตาละไม่เท่าหำเนนโอหำหลวงตาละไม่เท่าหำเนน
โอ้ยบาป
โอ้ย มึงหลบว่าไปใส่เนาะปวดเปลี่ยนยกกับวัดกับว่านี่แหละอีผีกินข้าวมึงไงเหรอ
เอากะกูเห็นเนาะเฮือ
เห็นมึงก็ที่ปากเห็นยัง
เอาเพิ่นบ่ใส่กางเกงในแหม
เห็นกะยุซื่อๆเป็นหยังแต่กูเห็นกูกันยังอยู่ซื่อ
เฮ้ย สี่ห้าปีที่แล้วพี่น้องก็อาจสิจำได้ว่าแม่ค้าขายปลาหมึกขายปลาม่วงน้ำงานย่างไปย่างมาอยู่หันละเศรษฐกิจบ่ดี
ๆอืม
บัดนี้ก็เลยเปลี่ยนมาหาขายศาสตร์อย่างสนดอกว่า
ใครหมาตัวไหนเนาะ
คันมือใดฝนตกลิ้นหรือว่ากินตื้นจักหน่อยได้ขายดีดีว่าสันเถอะเพราะว่าคนจะได้ซื้อศาสตร์อย่างปูห้องนั่งบางเที่ยคันฝนตกลิ้นปั๊บก็เจ้าก็จะได้ซื้อศาสตร์อย่าง
เออเออ
หมก ปกหัวไว้พร้อมเสด็จเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้เดือนขาวดาวแจ้งมิดซีรีคือบ่มีฟ้ามีฝนเดี๋ยวข่อยบนบานสารก้าวให้ฝนตกจะเข้ากันเพราะจะได้ขายพยาง
ฝันเอา ฝันเอา
มื้อนี้ฝนตกอยู่ภาคใต้มันต้องมาบ้านเฮาแท้สาธุเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตให้ฝนตกให้ฝนตกให้ฝนลิ้นฝนบ่ลิ้นก็ให้ฝนตกคักๆฝนบ่ตกคักๆให้ฝนตกลิ้นให้ผ้าอยู่มากคักๆนะผู้ขาดจะได้ขายพยาง
โอ้ย นี่ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ก็
ให้กูถามมึงเนี่ย
แม่นหยัง
มึงจะมาอวยพรหรือฝนตกแม่มึงยัง กูเพิ่งสิไปปลุกหัวจังไข่เอาหากสีฟ้าแก้เคล็ดกันฝนตกไอพี่น้องเลยเบิ้งหมอลำสอดแจ้งอยู่นี่แม่
เอาคันฝนตกฝนลิ้นกูก็จะได้ขายพยางแม่อีนี่แม่
เอาฝนตกลิ้นมึงได้ขายผ้ายางหมอลำมาได้เลยมึงสิขายให้หมาตัวไหนอีอันนี้
ก็ โอปาดมาแต่งตัวดีแท้ปานที่สิไปแห่พักเกษตรใส่แท้นอ
ไม่หยังแห่พักเกษตร
แห่กฐิน
อีผากมึงสิเว้าดีๆกับว่าว่าโอ้ยตายแล้ว
แม่นหยัง
กูจำมึงได้แล้ว
แม่นหยังล่ะ
อีแม่ข้านาหมานั่นตัวนี้
อีหน้าแดงๆกันติ
อีปีกายปีก้อนมึงขายปลาหมึกย่าง ย่างอ้อมเทียบว่าแม่ค้าเอาแน่เหม็นเหม็นมาหยำเนี่ยมึงเอาปีนฉี่ไม่กูกินนั่น แม่นบอก
เอาก็ ก็อยากกินเนี่ยเหม็นบ่แม่นสันติ
แนวเหม็นเหม็นมึงจะมาเหม็นยังปีนฉี่กูหมายถึงปลาหมึกปลาหมึก
ตีแล้วมายืนเฮ็ดเตเซอหยังคือบ่นางเออแต่ว่านางจังสี่ผู้ใดได้เจอากาศหนาวๆจังหน่อยหมอกลงเปียกดากเปียกก้นบ่เปียกเฉพาะดากได้หีเจ้าก็เปียกน้ำ
เป็นหยัง เฮ้ย เว้าลวงเว้าเลยหีกูเปียกกูไปยืมใดเป้าผมพองว่าเป้าให้กูติเด้อนี่แม่ ว่าสิซื้อกูว่าซื้อปอดมันซ้ำละ จงเงินไว้แต่ให้ลูกมาล่ำกูดีกว่าขายเขามาได้สามแสนว่างันเครื่องเล่า
เอา
แจกลูกมาล่ำ
โอ้ย
ช่วงเนี่ยมันแห่งโควิดหลายแจกให้เขามีเงินใส่ไว้เงินจ่ายย่ามบ่ได้เหตุงานเหตุการณ์นี่เป็นอย่าง
เอา
ที่เหลือก็ไปซื้อเลขซื้อเบอร์ไว้ทะลุนสิบ่ใครก่อนมาซื้อจังสี่
เอาเจ้ามักเรียนเลขเรียนเบอร์ปะนั่นตี
เอามากต้นนั้นได้รุ่นเนาะ
เจ
เออ
เจ้าปริยินเขาบอกจะเทียตี
ว่าอย่างอีก
เอาซื้อเลขได้ตะกระดาษซื้อศาสตร์ยังได้ปูสีกันทันเดี ซอยจักผืนแน่
เอามาผืนหนึ่งก็ได้ มาเอาผืนหนึ่ง เอาผืนงามๆนี่ล่ะ
งามเหมือนทันละ
แม่นมัน ผ่ายางมึงมาเกาแต่มึงไปซื้อร้านไหนมาขายนี่
เอาส่วงบางหนึ่งมันโควิดมันขายบ่ออก
เจ้าคือว่าอยู่บ่ซื้อว่าหันเจ้าคือว่าสิบ่ซื้อบ่เอา
ไม่เบิดตัว เอามันได้ประโยชน์
ประโยชน์มึงเด้
เอากระมองซีกันนี่ดิ
โอ้ยจะมาเจ้าเจ้าคือสิมาแข้งแต่เด้
มึงว่ามัก จักมักว่ามักกูไข่สักงงงจุนน้ำเจียหอยย้ำยางอยู่กูกะข้านไปเซิ่งถือน้ำเจียไปพร้อม น้ำเจียย่อยโยดโยดกูกะย่อยไปน้ำ
ไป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 
เอาเรียกเอาเลยค่ะเรียกเอาเลยค่ะ
เอามาอันหนึ่ง
ปาด
อันใดไม่สุดนี่
ไม่เมื่อสุอันละบ่เดีย
นี่ตีไม่สุด
เอออันนี้ละไม่
เออพอดีนอนได้พอดี
จ้า
เออ
เอาอันนึงอันนึงเอาเอาโอเค
โอ้ดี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 
ดีอยู่
เอาเจ้าบาทอะไรเนี่ย
จักบาทนี่
ห้าสิบบาท
หืม
ห้าสิบจังได้ปกติเขาขายข้างล่างเนี่ยอันละยี่สิบบาทนึงนี่
เฮ้ยตี
เอาปกติเขาขายยี่สิบแต่ว่ามือนี่กูขายบ่ปกติ
เอา อีห่านี่แม่งมันสิขายเลือนบ้านเลือนเมี่ยงเขาแท้
เอากูเห็นมึงร่ำมึงรวยไหมกระเป๋ากับกระเป๋าทองจักสอยมุกจักนาฬิกาทองจักแหวนเพชร
เอาคันกูรวยกูกติจ้องแต่งั้นมาซื้อผ้ายางมึงนั่นเตี้ย โอ้ยห้าสิบบาทวันนี้เหลือบ้างเนี่ย
โอ้ยกูเลยเบี้ยเบี้ยไอ้ซุมมูขีตานีหีเหม็นเนี่ย
ว้ายหน้าหนาวบ่ฉีตานี้ก็เหม็นได้หีคน
โอ้ยเอาซื้อเขาเราซื้อเอารถโอ้ย
ซื้อกะซื้อลำคาญ
กู
สาเงินเขา
เดี๋ยวจะมากูบ่แน่ผืนจักบาทก่อน
เลยนาย ห้าสิบบาท
ขายให้พ่อให้แม่มึงไปสั่งตึกว่า
งวดรถมาท่าน
จมดีดี
งวดรถมาท่านได้หมด
โอ้ยเออ
กูสิตีนแดงจักบาทอยู่
เงิน เงินก็มีแต่แบ่งพัน
เออแบ่งพันกับมีท่อนละมา
โอ้
เออเออแบ่งพัน
โอ้เงินหลายเหรียญเนาะ
เอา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 
เอาแบ่งพันอยู่ใส่นี่แบ่งร้อยเด้นี่
แบ่งพัน
แบ่งร้อย
เอากูพันไว้ในนี่
ก็
เออ
กูย่านมันกัดกันกูพันละอ้อมเลยไหมคือยาสูบนี่ไหม
ห้ารถหลวงไอ้ แบ่งร้อยก็บ่ว่าแบ่งร้อยเสียกโลว่าแบ่งพันจังมันยากคักซะ
เออเออ อืมอืม ท่อนด้วยท่อนด้วยอย่าเว้าดู
เดี๋ยวลง
ใส่ละเงินทอนกูไปใส่นอกไปเลยเนาะ
นาน คือว่าขายได้หลายอยู่
โอ้ยขายได้หลายข่อยก็เอาเงินฝากธนาคารไว้เนาะเฮือ
เอาธนาคารเป็นพอเป็นแม่มึงจึงไปฝากเขาไว้มึงก็บ่ไปกับเจ้าของนี่
นาน
เอาไว้น้ำบ่ได้ดอกเดี๋ยวผัวมาลอย
เฮ้ย
บ่เห็นตีไปลอยสองคน
เอาเฝ้าท่อนเฝ้าท่อนไว้ไว้จะเว้าดู
เจ
ฮะ
อย่าว่าสันว่าซี่ถอะ
เป็นหยัง
ข่อยยืมเงินจากห้าสิบบาทเนี่ย
หืม
สิยืมจังไหนกูเพิ่งสิซื้อมึงไปลอยหนึ่งมังหันมึงต้องท่อนกูห้าสิบ
เออท่อนกับสีท่อนล่ะถ้าหากว่าเจ้าบ่ให้ข่อยยืมห้าสิบบาทข่อยเอาพื้นละร้อยได้เอา
เฮ้ยเจ้าจะไม่ได้เงินทอนให้เขายืม
แล้วมึงขายได้เจ็ดแปดหมื่นเงินไว้ใส่เบิดเนี่ย
เอาก็ยังมาฝากธนาคารแหม่เหรอ
โอ้ยอีหานี่แม่
ให้มัน ยืมบ่สั่นบ่แล้วเด้บ่ได้
กูละศูนย์ไว้ ซื้อแล้วที่มายืมเงินกูอีกคันบ่ให้กับบ่แล้วเดี๋ยวที่ว่ากูบ่แน่จริง
เอาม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 า
บ่ให้ก็บ่ได้เงินทอนแล้วเจ้า
เอา
อืม
อย่าว่าแบ่งพันอีกเด้อนี่
เออแบ่งห้าสิบนั่นละยืมแล้วกรุณาใส่ขึ้นด้วยนัดวันนัดเวลาอย่าโยกโยกกูรำคาญกูว่ามันเตยพ้องใสได้เนี่ยมันแห่งเศรษฐกิจบ่ดี
จ้า บ่ยากจักเม็ดดอกบาตั้งแต่วงปฐมได้เรียนปั๊บนี่ข่อยใส่ทันที
เอาได้เรียนย่ามไหนบ่นี่เอา
ยังรับประกันบ่ฮู้เลยช่วงนี้ บางนึงเจ้าซื้อใบร้อยไหมบ่
ใบลอย
ต้องทอนห้าสิบบาท
ทอนห้าสิบ
เอาไป
เอามา
อืม
จบกัน
จบกันมันต้องไม่เยื่อใยต่อกันที่หลังน่ะเตรียมเงินทอนมาด้วย
จ้าไอ้เจ้จ้า
เฮ้อ
ไอ้ผืนเดียวมันมาซะสิพ่อนางเอาจากสองผืนซะไปหยังข่อยว่า
บอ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 กูนั่งผู้เดียวผืนเดียวกับพ่อแล้ว
เอาเจ้ากระสิบ่เพียพี่เพียน้องมือนี้ได้ยินข่าวว่า
ว้าย
พอออีสานใกล้พออป๊อบซ่าก็มาเพียเพิ่นน้ำเนี่ยเป็นหยัง
พี่น้องอยู่นี่ไม่ได้นามสกุลคือกูจะค้นดอกนะบ่มีพี่ไม่น้องกูต้องการนั่งผู้เดียว
เอาสองผืนซะไปหยังเจ๊
บอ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 ผืนเดียวนี่ละ
นิดเดียวก็พอแล้วโอ้ย
แต่ผืนเดียวกับห้าสิบบาทแพงกันสองผืนกับสี่ร้อยนึงกูจกแบ่งร้อยให้กับสิยืมกูห้าสิบบาททอนคือเก่า
บ่ติ
อุ้ย
กูสิไปงอให้มึงยืมไงๆปะนั่นติ
ขี้ที่ค่ะขี้ที่เนี่ยใครเนี่ยแต่มันเรียนเขาโลกท่านเลยอีชานี่
เออ
เอาโรงท่านเขาแจกเนาะ
เออ
มึงไปกับไผ่
ไปกับมึง
<laughs>
มึงต้องยางออกก้อนกูอีขี่ขา
เอาเร็วๆอีกห้าเพลงนะผมลำพระเวสสันดรมื้อนี้พี่ต้น
อีกหาเม่น อีกหาเพลงล่ำติ
แมนแมนพี่ต้นตะการเป็นพระเวสสันดรเป็นพระเวส
ล่ำ ล่ำหาแต่ว่าช่วงนี้สินอนถ่าก้อนพอปวดแอวอยู่โดนบ่ได้ดอก
เตรียม นอนทา เออเออเออนอนทาแป๊บนึง เดี๋ยวมาล่ำล่ำหาเพลงเพราะ คอยถามเนี่ยเจ้าเคยไปเบิกเงินธนาคารบ่
มันไป
แบงค์พันใหม่ๆมันจะติดกันตอนนี้มันติดกันอยู่กระดาษไหมเอาพลาสติกไหม
เออ แมนตัวมันถึกน้ำบ่
ใส่ไปเลย ยี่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  โอ้ยมาสัวตายมันเถอะเนาะ
ออกมาดิด
เจ๊เจ๊ มันบ่ออกหรอกมันมีซ้ำนี่
มันมีซ้ำนี่แต่ห้าสิบบาท
ครับ
โอ้ย อีแม่ข้าหนาหมาเอ้ยมาเห็นกูศูนย์คักแทนอบาทนี่เนาะ พันหลอดออดออดหลอดเงี้ยวเงี้ยวกูกับว่ามันแผ่นใหญ่ๆนอนหงายถ่ายที่ว่าสนอกแล้วเบิ้งทอนี่ไหม แผ่นทอนี่หีกูไฟเดียวก็ขึ้นตั้งบ่เบิด แม่นตั้งได้ไฟหนึ่งไฟหนึ่งกับยกฉีดินหมดกับจอเท่านั้นตัว
โอ้ยว่าคักหลาย
เอามากูมาเสียเปรียบแม่ค้านาหมาคักแท้นี่ไหม แม่ค้า แม่ค้านาหมา
จะอา
มานี่จะเข้าก่อน
แม่นหยังข่อยว่าแล้วตัวเจ้าเสี่ยวสองผืน
มึงเสียไม่พอมึงติดสองผืนแต่ผืนเดียวกูก็ขาดทุนไปแห้งแล้ว
เอาขาดทึ่นจังไหนข่อยเป็นคนขายพูดไหม
มึงเบิงเนี่ยมึงเบิงห้าสิบบาทมึงผืนเท่านี้ติ
เอากับผืนท่อนี้แล้ว
มึงมาพันแม่มอย่างทางเงากลัวแม่นผืนยังไงอีปอบมึง
อ้าวอีหาแล้วลวกมึงกันหากูพันไล่สันมันก็จะได้ขายสันติเอา
เอาอีนี่แม่
เฮ็ดจังไหนแล้วบัดนี้บอกว่าเอาสองผืนสองผืน
บอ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 ผืนเดียวนี่ละ
เอาเจ้าสินอนจังใด
นอนแช่งเอา
เอา
แต่แต่นกบ้านตัวแห่งแปดตัวมันง่อยสายไฟสายเดียวอยู่จนมีลูกมีหลานกูเป็นมันจมจากโตดอก
นอนแข้งแบบใดเดียวนี่แม่
ไปนอนแช่งบ้านพอมันเอาหัวตั้งดินอยู่ติเลยนี่
โอ้ย
ปูไม่ดีดปูซอยเย่นะ
ลม มันลมแห้งนะผมป่วยไง
ปูอย่างเดียวด้านน้ำเต้าบ่เอากูบ่ชอบ
อันนั้นมันกุ้งไก่เหรอเจ้า
กุ้งกุ้งกับเอา เดี๋ยวกูไปเอาเงินน้ำเหมือนกันปูให้เย่ก่อน วังหันเอาบ่ท่านเด้อคุณแม่ขอบขอโทษหลายๆเพราะว่ามัน
เอาวันนี้ผมผม ไฟมันเหลี่ยมตา
ค่าเหรียญอยู่ขอบคุณค่ะ
เอาขอประกาศรถแป๊บนึงพอดีพี่แด้
เออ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 
นิสสันนะครับเป็นรถเก๋งครับ สีบอลเงิน
แม่บุรีรัมย์
เก้ากงสองศูนย์หนึ่งแปด กรุงเทพเก้ากงสองศูนย์หนึ่งแปดกรุงเทพ
เออแม่ ซาเล่นจ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
นิสสันนะครับเป็นรถเก๋งครับบอลเงินเก้ากงสองศูนย์หนึ่งแปดกรุงเทพไปเคลื่อนรถท่านด่วน
จ้า
เออเคลื่อนรถด่วนเด้อ
ไปเคียนรถท่านด่วนเด้อขอบคุณเด้อพี่น้องมาจากบุรีรัมย์
ละ เอาไว้เห็ดถุงให้เอี้ยเนี่ยละ
เอามาฝากกูก็ได้ตัว
บ่ฝากมึงน้องสิลืม นอน
เอาฝากฝากกูอ้อนยดิดมึงก็สิบ่ลืม
อัน
คันหมอลำเล่นนั่นปลูกเด้อ
เด้อ
ครับครับครับ
เพราะว่าพี่ชอบเบิ้งหมอลำคือเบิ้งแต่ต้นเลียงจนจบเลียงกัก
ครับ
มื้อมื้อนี้
ครับครับ
มือนี้พระเวสสันดรชาดก
ครับเอาฮอดฉากเชิญพระเวทเขาเมืองเลยฉากสุดท้าย
เอาฮอดสากเซินพระเวทเขาเมียง
เพราะว่ามืออื่นเขาเล่นบ่ไก่
มือนเขาเล่นบ่ไกล
เรียนใสอีก
นอนเล่นของเจ้าของอยู่เฮียน
เล่นคอน มืออื่นเขาเล่นบ่ไก่มืออื่นเขานอนเล่นของเจ้าของอยู่เฮียนแม่นบ่
เออ
เอาทั้งพุ่นก็สิเอาโอ้ยช่วงนี้มาสร้างได้ขายดีแท้เนาะ
เอา เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
มึงจังไหนก่อนนะนี่มึงยางยังขวมกูย่อยๆมึงก็ไปยางหลีกเด้
เอาหลีกจังไดทางยางทางนี้แหม
เอาอีห่านี่มันยังกูคักช้านี่ บ้านพ่อมึงจะมายางหยวบขวมคนเป็นจังสัน กูว่าเป็นผีเป็นขอนไม่มายางขวมคนเป็นย่อยๆคือแท้
เจ๊จ๋า
สันดานหมานี่บนไล่การศึกษา
หัวเจ้า
หัวกูเป็นหนังเป็นหนักหัวพ่อมึงติ
หัวมึงหลุดผมมึงหลุด
ผมได้สิหลุด
เอากับผมอยู่หัวมึงมันหลุด
กูว่าแล้วร้านเสริมสวยแถว บ้านนี่บ่ไหวเลย
บ้านไหนเอาเจ้าว่าเอา
บ้านหนองคู่มวง กูบอกว่าติดกาวให้กูดีๆแทนที่จะติดกาวดีๆแม่งว่าติดให้กู
ผมจำมือได้เจ้าจำได้ อ๋อ
แม่หยังล่ะเอาปิวแล้วปิวแล้ว
มา หลวงพ่อกูบนลงคลองลงคลองทางเข้าบ้านพุทธิปอบ
จุกมาเออ
บางอย่างหนึงคือผีบางอย่างหนึ่งคือคนบัดเอาเอา
ฮัลโหล
มา
ฮัลโหลพร้อมติกมวยฝรั่ง มีแต่มึงตัวเป็นกะหรี่ถาวร อากาศหนาวหนาวจังสิไผอยากมีผัวไผอยากเสียตัวขอเสียงหน่อย
เอาที่ไปหาใส่เพิ่นบัดนี้
มามามาเอาข่อยกับโคโสกไปเป็นผัว รูปก็เกือบล่อพ่อก็เกือบรวย แอวก็เกือบดี
แต่ว่าความเฒ่าคอยว่าเฒ่าแล้วไม่ได้เกือบยากได้
เอาเอาเบาเล่น ข่อยให้ไปติดต่อหมอลำ
คอยจ้างเรียบร้อย
ได้ไป
เรียบร้อยแล้วครับ
คณะไหน
เดี๋ยวเด้อบานเนี่ยบอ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 ยขนาดนี้ก็ละเออเพชรชลาวาทศิลป์
ฟาดฟังแต่ซื้อคณะเพชรชลาต้องงามปานเพชรชลาเจ้าวราช
เรื่องนี้ สวยสิครับ แมนเหมือนดาราเลย
โอ้ย
ผมเบิ่งในโทรศัพท์เด้เพิ่นเพิ่นไล่สดก็มีไอ้คอยเบิ่งก็กล้าจ้างเลยตัว
เอาขึ้นนั่นมาแท้
เอ้า เขาโทรมาเขามาแล้วเด้
บอกกล้าบอกไผ
คอยว่าเอาปฐมกับบ่เอาเนาะ
บ่ว่าง
หัวใจ
มันว่างหลายโพด
มักเบารุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ
ขออนุญาตใส่แมส ใส่ใส่
เฝ้าลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไป จะคำเฝ้าน้ำยิ้มให้ หัวใจก็จังมีแหง
เสียงดีอยู่เฮ้ยหยาบ เบิ่งกันไหม
ไม่อย่างเลย
หัวใจคือจังมีแหง
เอามีแห้งมันเป็นยังสั่นจีแม่
เอามันก็ขนลุกตัวเนาะ
มีแห้งก็มีแห้งโพดเลย
เอาขันสิไปล่ำแก้บนผุนเด้อเม่นอยู่ทั้งผุนเด้อ
หืม
เพื่อที่ไปเสิร์งหมองไฟกับไปทั้งผุนละ
เอาเอาบ่แมนนะครับบ่แมนนะครับ
บ่บ่แก้ค่ะ
เอาไปไปเว้ากับเขา
อันมางานฉลองโบสถ์แหม่พอ
บ้านไหน
นี่แล้วบ้านนี่แล้ว
น้องคู่
ว่าปีปทุม
เออ
เออน้องคู่ม่วง
หนองคูม่วง
เออน้องผู้ม่วงนี่ล่ะ
นี่แหละ
เอา
ว่าผู้จ้างมันผู้เพิงว่าสัน
คณะใดเกาะ
เพชรลาวัฒศิลป์
อืม
เอามาไม่แต่ผู้เฒ่าแท้
เอา ก็ฟังจะซื้อไปหนังเรา เพชรลาวาทศิลป์
เออแม่นเหลีย
พระท่านเขาก็ว่าเพชรวัยรุ่นวาทศิลป์ทั้งตัว
คือบอกว่าเพชรผู้เฒ่าให้มันแล้วสาสนะ
เอาก็ที่ตรงโตคักแน่ปะนั่นเนาะ เขาก็มีศิลป์นะจะตัวอันซื้อมันหนังตัวนี้ มันเล่นหนังก็ก็
คณะเดียวกันบ่นี่
คณะเดียวกันครับเพชรราคณะนี้
โอ้ยในตกโลกฟ้านี่มีขนาดเดียวอยู่แล้วพอ
โอ้ หามเอ้ยเอามาละกะรับที่ละยืนเสกเลขมายังบัด
เอาเนี่ย ลำจังไดก็อันใบชนะก็เนี่ยบอกอันเอาให้นะบ้านจะบอก
โอ้บ่ได้เลี้ยงเขาหมอลำบ่บานนี่เอาอ่านพอ
อ่านก็เนี่ยนั่นน่ะ
ตาม
เขาก็บ่ได้
ข้อ
สัญญาก่อน
เบิ่งสัญญาซั่นดิ
คอได้ละบาดนี่
นี่แม่นี่แม่ เขาเทิง
โอ้นี่
นี่นี่
จ้า
เมื่อหมอลำมาถึงที่ทำการแสดง
ค่ะ
ทางเจ้าภาพต้องจ่ายเงินส่วนที่เหลือทันที
จ้า
วงเล็บห้าหมื่น
หืม
ตามนั่นแหละพ่อ
โอ้ย
จ่ายจ่ายจ่ายตามตามสัญญา
จ่ายเลยจ่ายเลย
ก็ใจบ่เห็นเด็กขนาดนี้
เอากระติให้หัวหน้า
เก็บ
ตาม
เพิ่นละ
ไว้
สัญญาละ
เชิญครับหัวหน้าครับ เอา โมเมนหัวหน้าติผู้นั้น
จะบ้าหัวหน้าจะบ้าหัวหน้า
เอาเจ้าเป็นหัวหน้าติ
จะบ้าหัวหน้า
ว่าหยังสัน
บอดบอด
โอ้ยจะเป็นท่านสมัยเนาะเอาเจ้าเว้าครับเพื่อนเอาเองเด้อให้เพื่อนล่ำรถ
บอดอย่างอยู่
เจ้าหาหยังไปให้เขาเจ้าเด้อห้องน้ำห้องหยังนั่นน่ะ เอามามาเบิดทุกคนหมอลำหมอลำนี่แม่
เอาขมาเบิดแต่งอกระเบิดทงานนี่แล้วมากงอ
เอามาเหมือนแล้วมาเหมือนแล้ว
พระเอกนางเอก
มันมาเบิดแล้ว
โกงยิ่งโกงไส้
แดนเซอร์ก็มา
โอ้
โอ้ยนั่นเลยลำดันโควิดมากก่อน
มา มามา มาจากขั้นบาทในรถเนี่ย
ฮะ
มาหลายปานใดหมอลำเจ้า
หัวก็สองรถบาทคุณละงอ
โอ้ใครอยู่สันเกือบซ้ำปฐมหมดตัวนี่แม่
สองรถ
โอ้จะเอามาเทียบกันกับคณะมลูกคณะปฐมนั่น
หม้อ
ว้ายมีตายแต่วัยรุ่นซื่อๆ เสียงจังคอนขาหมานี่เว้ย
พ่อใหญ่นั่นคือสิแม่น พ่อพญาได้นี่เนาะแม่นบ่
เออแม่นแล้ว
โอ้
อืม
พระเอกใช่ละพระเอก
พระเอกก็อยู่นี่แหละครับ
เสนาได้บัตรแม่นเจ้าเห็นบ่นี่
ถูกต้อง
โอ้นางเอกไปใส่เนาะนางเอกข่อยเนาะ
ต้องมันสี่หาแมง
ใครเป็นนางเอก เจ้าเนี่ย
โอ้ยกระน้องนี่ละพี่
แม่พญาได้สันบัตรนี่ บ่แม่พญาแหม่ เจ้านี่
กับฉันนี่แหละค่ะ
เอาอีโตโกงในบัตรโตโกง
เอากะกูนี่แหละ มึงจะมาเบาถามแมงทั้งดูแต่กูไล่มึงออกจากเมืองจากบ้างไป ให้ไปดูหัวใจไปหน้าพุ่นเลย
ป๊าด โอ้โห
เอ้า
แสดงว่าเจ้าเล่นสามโตเป็นตัวนี่ไหม
วายสีพุ่น
สี่กับหยัง
ดันเชิญเยอะอีก
โอ้เกี่ยเป็นแขวปลอมฟงหาเหมือนล่ำที่ละบันฮอดเวลาแล้ว
เนี่ย ร่ำจังไดละบาน มันทันหอดเวลาเวลาเราไป
มันยังโดนปานไหนเนี่ยนี่มันไกลเหรอเนี่ยนี่
เอาสามทุ่มพุ่นเดี๋ยวขนาดนี้เขาเล่น งานเดี๋ยวอีกสองนาทีพุ่น
โอ้ยสองนาทีก็ให้กูได้เปรียบให้ตั้งห้าหมื่นห้าตำใส่มึงเอ้ยฮะ โอ้ยปานนี้ว่ามาสองร้อยบาทเนาะห้าขวบมึงเอ้ย
เอากระมาสองรถบาทจ้ะล่ะเขาไม่ได้ตัวจ้ะล่ะ
เจ้า
ไข่มาสั้นชั่วนะโอ้ย
เอาพ่อห้าเนี่ยสันบาทนี่
นครชัยแอร์
นั่น สองรถบาทบอ
โอ้ยกระเทินหายกับบ่มาขั้นเดียวกันทำซะหาต่ำเอ้ยขึ้นมา
ว้ายมันจะมากน้ำกันได้สตีไม่ยิ่งกับพ่อใช่
บอกแล้วบอก เออ
เป็นหยัง
ตั้งปฐมนี่เพิ่นกับว่าให้นั่งน้ำกันด้วยนี่
เอามันเป็นหยัง
ว้ายหามันหลอยโจกกันให้จังใจ
ปาดเถ่าปานนี้ก็ยังสิมักโจกอยู่เนาะเจ้าก็ได้พ่อใหญ่ ไผโจก เจ้านี่ติโจก
เอาพอไม่ได้อ่านอยู่โปสเตอร์สิ
ว่างได้
หมอลำไวอ้อหนองจองเจาะไฟแรง
เอาแห้งแนวนี่ติเดี๋ยวนี้แม่
ว้ายสีตะเชอเฟอร์หัดพันว้อยพุ่นน่ะ
เอาเอาหอดเวลาเอาล่ำเรื่องหยังกว่ามือนี่
เอาสีทนมันโง่ราดวะ
ปาดเรื่องปฐมล่ำหมดตัวนี่แม่
โอ้ยปฐมได้น้ำลูกเจ้ามาเปรียบกับลูก
ปาด เล่นไปตัวหยังเจ้าเล่นไปตัวหยัง
อันนี้ล่ะสีทน
สีทน
แมน
ปาดผู้นำมโนราไปเมืองผู้เงินพ้นตัวนี้
ไว้ผู้นำนางมโนราไปเมืองผู้เงินล่ะ
แต่ว่าเจ้าบ่ฮอดผู้เงินดอก
เออไปยัง
ฮอดว่าปีเจ้าก็เบิดบุญเนาะ
ถาเบิ้งถาเบิ้งบทบาท
เอาล่ำล่ำล่ำบัดล่ำล่ำ
โอ้ยเลยบ่ได้หยิบสูตรหามเอ้ยใส่เว้ย
ปาดสูตรจังไหนมาซอยก็ดอกกระเดียแต่บัดนี้
ที่แม่นของน้ำหมักเล็บแมวมือไปเกี่ยวเข่านั่นไดโบ
เอาใส่สุดนี่ไปเกี่ยวเข่าตีนี่นี่
โอ้ยเตรียมพร้อม
ก็ใส่ชุดนี้แหละเนาะ
เอา
เอาไปร่ำอยู่ตั้งบ่อระบือนั่นแม่เจ้าภาพแล้วจ้างต่ออีกเครื่องเดียนพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
ปาดจ้างไปล่ำเนี่ย
จ้างเกี่ยวเข่าน้ำ จ้างไปรับคนก็จ้างมือเดียวท่านละเว้ย
สุดล่ำกับสุดนี่
เอาชุดร่ำกับชุดนี้
เกี่ยวเข่ากับสุดนี่
เกี่ยวเข่ากับชุดนี้
อ๋อ
นุ่งกินกับชุดนี้
อืม
นุ่งฉี่กันกับชุดนี้แหละค่ะ
ว่าไปทั่วเนาะ
เอาเอาจวดจวด
ขันบ่ฉี่ค่าชุดหมอลำเขาจะได้ว่าฉี่หมอลำใช่ป่ะ อันลำได้กี่พอ
อาล่ำรถ
เอากระล่ำตัวเทนหนังบัตรหอดเวลาพอแห้งหรือไหม
กล่าวถึงน้องนั่งหล่ามโนล่าหน่อยอ่อนมโนล่าอ่อนหน่อยมโนหน่อยอ่อนลา ออกมาไขว่าจาสู่ผู้ฟังก่อนดู
แม่นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว แม่นหยังนี่แม่นหยังนี่
เอาภาคไหมพ่อ
เอานี่ที่อีภาคอะ
อุ้ย ตะบาอีภาคตะบาอีภาค
ว่าจังไดสนะ
บอดภาคบอดภาค
โอ้เอาอีบอดภาคเอาเอาว่าไปอ้อยนอนอ่อนน้อยอยู่นี่ละเอา
อุ้ย เขาออกจากตุยเย่วัตนาเบ้ไอโกะผมจะเนี่ย
บู
ธรรมดาซะบ่
ยมาทันสมัยตั้งแต่วันนี้
ว้ายหมอลำผ่านสวนจตุจักรเขาเรื่องนี้แม่
โอ้ย
แสนอ่อนช้อนจะหลงหอม
คุ้มแล้วโซก้อนเดียวนี่ คุ้มเลย
ในปางท้อโอ้ย
โอ้ยได้ยินโศกกันไหมคอยเอ๊ะคิดหอดที่พอไป คิดหอดปูคิดหอด
มโนเอ้ย
โศกกันไหนมาโศกคักโศกแน่
มโนเอ้ยเจ้าจะได้โศกเศร้า
โอ้ยกูโศกแมงอยู่ใส่
เงา เอา
จะเป็นยัง
เงาความทนทุกข์ มโนเอ้ย
มาถูกแม่มึงตั้งไหนเบาหวานกูคืนอีกแล้ว
ยังก็
เบาหวานกูคืนอีกแล้ว
หมอลำเป็นเบาหวาน
ตายตายตายโอ้ย
โอ้ยตายใส่งานกูไปไปไปพากันไปพากันไปอนามัยอนามัยอนามัย
โอ้ยเดี๋ยวกันนะ
ไม่หยัง
ก็อ่านสัญญาขอสุดท้ายก็นั่นน่ะ
โอ้ยยังสิไม่อ่านสัญญาอีกอยู่
โอ้ยเนาะเห็นเลยนะ
โอ้ยละมึง
เมื่อหมอลำทำการแสดงไม่ได้จะด้วยภัยธรรมชาติ
จ้า
หรือเกิดอาการเจ็บป่วยกระทันหันเบาหวานความดันโรคเก้า
เออ
ทางเจ้าภาพต้องพาไปรักษาทันทีจนหายขาด
นั่นแหละ
โอ้ยค
มองไงละพ่อ
ปากต่ำมึงเอ้ยกระเถกูรับผิดชอบเบิร์ดสุยาง
โอ้
ไปไปไป
พอ
เออ
เขียนสัญญาต่อไว้ซะ
เออสัญญาต่ออยู่ที่เผาวัดไหนท่อนละ
โอ้ยมึงเป็นอย่างเบาหวานหามึง
โอ้ยเพชรชลาวาทศิลป์หาตุ่มมึงเอ้ย
กูถามเนี่ยมึงเรียนจบสั้นไหนมึงก็เป็นเบาหวาน
เอาโคตรแม่มึง
มึง
ตั้งแต่แม่มึงจบปอใจเป็นเบาหวานด้วยน่ะ
มึงคือว่าเป็นโรคเก้า
มันเป็นหยังละโลกเก้ามันว่าสิดีกว่ากันแท้
โอ้ยเก้าดีสิบดีอีหามึง
เออขันท่านก็จังบอกพ่อมึงเป็นอีก
โอ้ย
ก็มันดีแล้วตัวได้เมียเบาหวานน่ะน่ะ
มันเป็นหยัง
หีหวาน
บ่ได้เตยจักก่อนสัมหามึงเอ้ย